พระเครื่องรางไทย สวัสดีครับ คลิปนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่าเรื่องอภิญญาและบารมีของรัชกาลที่ 5 กับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ในช่วงปลายสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ต่อมาจนถึงสมัยของรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นช่วงที่พวกฝรั่งทำการล่าอาณานิคม หรือว่าล่าเมืองขึ้นจากพวกที่เป็นหัวดำหรือชาวเอเชียนั่นเอง และเมื่อได้ครอบครองบ้านเมืองไหนแล้ว ก็จะสูบเอาทรัพยากรที่มีค่าของประเทศนั้นกลับไปยังประเทศตัวเอง ใช้แรงงานคนในประเทศนั้นเป็นแรงงานทาส และในช่วงเวลานั้น รอบประเทศสยามนั้นตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษและฝรั่งเศสไปจนหมดแล้ว เหลือแต่เพียงสยามเป็นไข่แดงอยู่ตรงกลางเท่านั้น จนได้เกิดเหตุการณ์เรือรบของฝรั่งเศสบุกเข้าสยาม หรือที่เราเรียกกันว่าเหตุการณ์รศ. 112 ฝรั่งเศสได้ใช้เรือรบบุกเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด 3 ลำ สมัยนั้นเราไม่มีเรือรบนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่สู้นะ ผลการต่อสู้ที่ปากน้ำ ทหารสยามนั้นคว่ำเรือฝรั่งเศสไปได้1ลำ สู้ไม่ไหวจริงๆ เพราะเราก็มีแต่เรือแจวนะตอนนั้นนะ เอาพายไปยิงกับมันหน่อย ที่สุดเรือรบฝรั่งเศสก็บุกเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา และมาจอดลอยลำอยู่ที่หน้าพระบรมมหาราชวัง เอาปืนใหญ่จ่อพระบรมมหาราชวังที่เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ประทับอยู่ แล้วก็ทำการเรียกเงินค่าเสียหายอย่างมากมายมหาศาล ทั้งที่มันรุกรานบุกเข้ามา ถ้าหากไม่ยอมจะทำลายยิงพระบรมมหาราชวัง เมื่อผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 จึงเริ่มคิดหาทางเพื่อไม่ให้สยามนั้นตกไปเป็นของต่างชาติ ไปเป็นทาสของฝรั่ง ทั้งที่เพิ่งจะเลิกทาสมา ทรงเห็นว่าในเมื่อพวกฝรั่งมันคิดว่าเราเป็นพวกป่าเถื่อน เราก็จะแสดงให้มันเห็นว่าเราไม่ใช่พวกป่าเถื่อน และยังวางกุศโลบายให้พวกฝรั่งนั้นคานอำนาจกันเอง ทรงวางแผนที่จะเข้าถ้ำเสือด้วยการเสด็จประพาสยุโรป ประเทศผู้รุกราน เมื่อการเป็นเช่นนี้ พระเจ้าน้องยาเธอสมเด็จกรมพระนเรศวรฤทธิ์ พระอนุชาที่มีความสนิทสนมและรักใคร่กันดีกับองค์พระพุทธเจ้าหลวง และเป็นผู้ที่มีครูบาอาจารย์ดี จึงถวายคำแนะนำกับองค์พระพุทธเจ้าหลวง ให้เสด็จขอคำพยากรณ์จากครูบาอาจารย์ ซึ่งมีฤทธาคมเข้มขลัง เมื่อพระองค์ทรงทราบและเห็นเป็นการดี จึงมอบให้กรมพระนเรศเป็นผู้กำหนดในการนี้ เมื่อถึงวันที่กำหนดก็ทรงใช้เพียงเรือสี่แจวธรรมดา และเรือผู้ติดตามอีกเพียง 2-3 ลำเท่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเอิกเกริกจนเกินไป เรือพระที่นั่งได้ลัดเลาะไปตามคลองเล็กๆ จนมาเทียบท่าที่วัดโคนอน วัดราชเล็กๆอันห่างไกล และสมเด็จกรมพระนเรศก็ได้นำเสด็จไปยังโบสถ์หลังเล็กๆของวัดแห่งนี้ ภายในโบสถ์ที่ทั้งเล็กและคับแคบ พระปลัดเอี่ยมได้รอเฝ้ารับเสด็จอยู่บนอาสนะก่อนแล้ว พระพุทธเจ้าหลวงทรงจุดธูปเทียนกราบพระประธาน เสร็จแล้วจึงกลับมานมัสการพระปลัดเอี่ยม แล้วจึงทรงตรัสถามกับปลัดเอี่ยม การที่ลูกมาในวันนี้ ก็เพื่อขอให้ท่านปลัดช่วยตรวจดูเหตุการณ์ว่าการไปยุโรปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับสำนักยุโรปต่างๆนั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง ด้วยเหตุหนทางอันห่างไกลอาจมีอันตรายอยู่รอบด้าน มหาบพิตร อาตมาจักตรวจสอบให้ อย่าได้ทรงมีพระหทัยกังวล ทั้งนี้ด้วยเพราะพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสมบัติเทพแบบพระองค์นั้น มีบุญญาธิการ สามารถผ่านพ้นความทุกข์ ความอันตรายได้อย่างมั่นคง จากนั้นพระปลัดเอี่ยมก็เข้าฌานทำสมาธิให้นิมิตเกิด หลังออกจากฌานแล้ว จึงทูลกับพระพุทธเจ้าหลวง มหาบพิตร การเสด็จพระราชดำเนินสู่ยุโรปครั้งนี้ จักต้องประสบภัยสองครั้ง ครั้งแรกในกลางทะเลอันวังวน ครั้งที่สองเกิดจากสัตว์จตุบาท คืออัสดรชาติอันดุร้าย อาตมาจะถวายผ้ายันต์พิเศษพร้อมคาถากำกับ และคาถาสำหรับภาวนาเวลาถอนหญ้าให้อัสดรอันดุร้าย 7 เมษายน พุทธศักราช 2440 เรือพระที่นั่งมหาจักรี เริ่มออกเดินทางจากสยามมุ่งสู่ทวีปยุโรป เป็นครั้งแรกของกษัตริย์จากทวีปเอเชีย เมื่อผ่านประเทศสิงคโปร์แล้ว เรือพระที่นั่งมหาจักรีก็มุ่งสู่มหาสมุทรอันเวิ้งว้าง การเดินทางไปยุโรปในสมัยนั้น ต้องใช้เวลาอยู่ในกลางมหาสมุทรหลายเดือนเลยทีเดียว เมื่อเรือเดินทางมาใกล้บริเวณที่เรียกกันว่าสะดือทะเล จู่ๆก็เกิดกระแสน้ำวนขนาดใหญ่มหึมาขึ้น กัปตันเรือชาวอังกฤษได้พยายามบังคับเรือให้หนีพ้นออกจากกระแสน้ำวนนั้น แต่ยังไม่เป็นผล ด้วยกำลังของเรือมิอาจสู้กระแสน้ำได้ เรือจึงค่อยๆถูกดูดเข้าใกล้ใจกลางกระแสน้ำวนนั้น เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้าหลวง จึงทรงเสด็จออกมาทอดพระเนตรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพระองค์ได้ทรงคิดว่าหากไม่รอดออกไปในครานี้ คงต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่เสียเป็นแน่ พลันก็นึกถึงคำพยากรณ์ของปลัดเอี่ยมขึ้น จึงทรงพระราชดำเนินไปยังหัวเรือ ทรงนำผ้ายันของพระปลัดเอี่ยมออกมา ทรงนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช และบุญบารมีที่ได้ทรงทำมา อธิษฐานขอให้รอดพ้นจากภยันตรายในครั้งนี้ แล้วจึงยกผ้ายันนั้นขึ้นโบก ทันใดก็ได้เกิดพายุรุนแรงขึ้น พัดจนทะเลมีคลื่นที่รุนแรง ซัดเรือออกห่างจากใจกลางน้ำวน เรือพระที่นั่งมหาจักรีจึงออกเดินทางต่อไปยังทวีปยุโรป ในขณะที่พระพุทธเจ้าหลวงทรงตระหนักว่าคำพยากรณ์ข้อแรกของพระปลัดเอี่ยมได้เกิดเป็นจริงขึ้นแล้ว เมื่อถึงยุโรปพระองค์ทรงเข้าประพาสหลายประเทศในขณะนั้น แต่ยังไม่เข้าถ้ำเสือ อังกฤษและฝรั่งเศส ทรงได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติในทุกประเทศ จากนั้นหมายกำหนดการก็ตรงไปเยี่ยมพระสหายรัก พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย ด้วยการนี้ดำเนินมาแต่ครั้งพระเจ้าซาร์เป็นมงกุฎราชกุมาร ได้เชิญเสด็จประพาสสยาม ต้อนรับขับสู้จนถูกอกถูกใจรักใคร่กันเป็นอย่างมาก เมื่อได้พบกันพระเจ้าซาร์ทรงดีพระทัยเป็นอย่างมาก ให้การต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าหลวงทรงเอ่ยปากว่าบัดนี้สยามถูกฝรั่งเศสกดดันอย่างหนัก ด้วยว่ารัสเซียก็เป็นหนึ่งในมหาอำนาจขณะนั้น พระองค์จึงจัดการให้มีการถ่ายรูปร่วมกัน จากนั้นสั่งเจ้าหน้าที่ให้แพร่ภาพนี้ไปยังสำนักพิมพ์ทั่วยุโรป ตรัสว่าทั้งสองรักกันดุจพี่น้อง เมื่อได้เวลาอันสมควร พระพุทธเจ้าหลวงก็เสด็จต่อมายังประเทศอังกฤษ และที่นี่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดี จากนั้นก็เสด็จเข้าประเทศเยอรมันเพื่อต่อไปยังประเทศฝรั่งเศส ทางการของฝรั่งเศสไม่ได้คิดที่จะจัดพิธีต้อนรับกษัตริย์จากสยามแต่อย่างใด ก็ยังเห็นสยามเป็นเมืองเถื่อนอยู่ดี แต่เมื่อเห็นภาพข่าวนี้ซึ่งแพร่ไปทั่วยุโรป ทางการจึงจำเป็นต้องจัดพิธีต้อนรับแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ ซ้ำยังเห็นเป็นโอกาส หากมังกรไร้หัว ตัวก็ไม่มีประโยชน์อะไร สยามต้องตกมาอยู่ในมือของเราอย่างแน่นอน จึงคิดวางแผนอย่างแยบยลเพื่อลอบทำร้ายกษัตริย์จากสยามเสีย หากกษัตริย์แห่งสยามเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิต ก็ไม่มีใครว่าได้ ในขณะอยู่ในประเทศฝรั่งเศส เขาก็พาไปประพาสตามสถานที่ต่างๆ และก็ได้ออกข่าว เพื่อให้ประเทศอื่นเห็นว่าเขาก็ได้ต้อนรับกษัตริย์สยามเป็นอย่างดี แต่กลับมีรายการซ้อมรบเพื่อให้ทอดพระเนตร เหมือนเป็นการขู่สยามไปในตัว และในช่วงท้าย ได้มีการทูลให้เสด็จไปชมกีฬาม้าแข่ง โดยบอกว่าเป็นกีฬายอดฮิตของฝรั่งเศส ภายในสนามก็มีประชาชนผู้คนจำนวนมากต่างมาชมม้าแข่งกัน ทางฝั่งฝรั่งเศสได้โอกาสจึงทูลถาม ที่สยามเคยมีม้าด้วยใช่ไหม พระพุทธเจ้าหลวงจึงตอบไปว่า ที่ประเทศของเราก็มีม้าและมีม้าดีๆอยู่หลายตัวด้วย ถ้าเช่นนั้น ขอให้ท่านขี่ม้าให้ชาวฝรั่งเศสได้ชื่นชมพระบารมีด้วยเถิด จากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่จูงม้าที่เตรียมไว้เข้ามา ม้าตัวนี้จัดว่าเป็นม้าพิฆาต ยังคงดุร้ายและไม่เคยยอมผู้คน ครูฝึกต่างๆ ถูกกระทืบถูกกัดตายไป 3-4 คนแล้ว ในการจูงเข้ามานี้ก็มีการล่ามขาทั้งสี่ด้วยเชือกไว้อย่างแน่นหนา เมื่อพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จมายืนด้านข้างเจ้าม้าตัวนี้ พวกฝรั่งเศสก็ปลดพันธนาการออก มันก็ยิ่งแสดงอาการฮึดฮัดดุร้าย ฝูงชนในสนามต่างเงียบกริบ พระพุทธเจ้าหลวงก็ก้มลงถอนหญ้าที่พื้นสนาม นำขึ้นมาแล้วอธิษฐานภาวนา นึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย นึกถึงพระปลัดเอี่ยม และบุญญาบารมีของพระองค์ จากนั้นก็ว่าคาถาที่พระปลัดเอี่ยมได้มอบให้มา เป่าลงที่หญ้า แล้วจึงยื่นพระหัตถ์ไปที่ปากของม้า เจ้าม้านั้นก็งับเอาหญ้านั้นไปเคี้ยวกิน เมื่อมันกลืนหญ้าแล้ว ก็มองไปที่ดวงตาของมัน ดวงตาเจ้าม้าตัวนี้ได้อ่อนโยนลง ไม่แสดงอาการดุร้ายอีกต่อไป พระพุทธเจ้าหลวงทรงเอื้อมพระหัตถ์ไปลูบที่ตัวของม้าเบาๆ เมื่อมันไม่มีการขัดขืน พระองค์จึงทรงเสด็จขึ้นบนหลังม้า ผู้คนทั้งสนามต่างยืนตะลึง แล้วพระองค์ก็กระตุ้นให้ม้าออกเดิน ได้รับเสียงปรบมือจากประชาชนทั่วทั้งสนาม จากนั้นก็ส่งม้ากลับมายังที่ และคืนม้าให้กับพวกฝรั่งเศสไป ทั้งที่พวกนั้นยังยืนตาค้างกันอยู่ ดุกว่านี้มีอีกไหม อันนี้ผมพูดเองนะครับ บัดนี้คำพยากรณ์ของพระปลัดเอี่ยม ข้อที่2ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว และการเสด็จประพาสยุโรปของพระพุทธเจ้าหลวง ก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเสด็จกลับถึงสยาม พระพุทธเจ้าหลวงจึงเสด็จไปนมัสการพระปลัดเอี่ยม และเล่าเรื่องราวต่างๆให้พระปลัดเอี่ยมได้ฟัง ต่อมาในปีพ.ศ. 2441 เจ้าอาวาสวัดหนังได้มรณภาพลง พระพุทธเจ้าหลวงจึงทรงนิมนต์ พระปลัดเอี่ยมมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดหนัง พระราชทานสัญญาบัตรเป็น พระครูศีลคุณธราจารย์ และเสด็จนมัสการ สนทนาธรรมอยู่เป็นประจำ และในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2442 จึงพระราชทานสัญญาบัตรเลื่อนเป็นพระราชาคณะที่พระภาวนาโกศลเถระ หรือที่เรารู้จักกันดีในทุกวันนี้ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณมากครับ